ดร.นภาพร แสงนิล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ บูรณาการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เชื่อมโยงทุกโอกาสสู่การศึกษาแห่งอนาคต และใช้รูปแบบการพัฒนาองค์กรคุณภาพ คิว โอ กำลังสอง ด้วยกระบวนการ Refine Step มีผลการปฏิบัติงานในรอบหนึ่งปี ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างของการพัฒนางานในประเด็นท้าทายดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อิงวัฒนธรรมพื้นถิ่นวิถีน่าน โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน นำสู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบบูรณาการ ที่ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะอย่างเหมาะสมตามพหุปัญญา เกิดนวัตกรรมจากการจัดการเรียนรู้ ได้ต้นแบบครูผู้สอน Active Learning ยอดเยี่ยม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของแต่ละสหวิทยาเขต ซึ่งจะมีการจัดเวทีทางวิชาการ Symposium Active Learning All Day เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายเครือข่าย คัดเลือก Best of the Best สอง ยกระดับโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียน Stand Alone จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน โดยใช้โรงเรียนต้นแบบตามวัตถุประสงค์ ห้า กลุ่ม คือกลุ่มโรงเรียนโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กลุ่มโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา กลุ่มโรงเรียนอัจฉริยะเกษตรประณีต กลุ่มโรงเรียนมาตรฐานสากล โอ เบก คิว เอ และกลุ่มโรงเรียนต้นแบบการเรียนรวม เป็นแม่ข่ายเชื่อมโยงโอกาสและการบูรณาการบริหารจัดการ การใช้ทรัพยากรร่วมกัน เกิดนวัตกรรมหรือมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามแนวทางการพัฒนาหลักสูตรอิงพื้นที่วิถีน่าน เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพของโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา เช่น เอส พี เค Mini Young Smart Farmer ซึ่งเป็นการฝึกทักษะอาชีพสู่การเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ขนาดเล็ก ปลูกผักไฮโดรโปนิกและการเลี้ยงปลา สาม การบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อป้องกันและแก้ไขการหลุดระบบการศึกษาของนักเรียน ภายใต้โครงการ มัธยมศึกษาน่านบูรณาการเชื่อมโยงความปลอดภัยในทุกมิติ สุขภาพจิตดีมีวินัยปลอดภัยทุกคน มีนวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice โรงเรียนขนาดใหญ่ได้แก่ โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม โรงเรียนขนาดกลางได้แก่ โรงเรียนน่านนคร ความสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพข้างต้น ส่งผลให้นักเรียนซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษา ได้รับโอกาสและการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมของคลัสเตอร์ที่ สิบหก